วันนี้ครูบิ๊กจะพาไปดูโจทย์รูปแบบต่างๆของเคมีไฟฟ้า น้องๆห้ามเทห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะโอ้เยอะสิ่งมากแต่บอกได้เลยว่าออกสอบชัวร์จ้าคำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่คิดว่าเคมียากเกินไป ไม่พร้อมที่จะทำความเข้าใจ เพียงชมคลิปนี้ก็จะพลิกชีวิตคุณไปเลย วันนี้กลับมาพบกับครูบิ๊กอีกแล้วในรายการเคมั้ยเคมีสำหรับ อี พี นี้ครูบิ๊กจะพาไปดูข้อสอบเคมีไฟฟ้า ซึ่งเป็นหนึ่งบทที่ออกข้อสอบเยอะมาก แม้ว่าจะไม่ยากเวอร์แต่หลายๆ คนก็ทำข้อสอบไม่ได้ เพราะไม่มีความเข้าใจ บทนี้ออกเยอะจริงๆ น้องๆ ห้ามเทห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะ เพราะจำนวนข้อที่เยอะจึงมีคะแนนที่มากนั่นเองวันนี้ครูบิ๊กจะพาไปดูโจทย์รูปแบบต่างๆของเคมีไฟฟ้า ว่ามีรูปแบบใดบ้าง และครูบิ๊กมีเทคนิคเคล็ดลับอย่างไรในการช่วยน้องๆทำข้อสอบบ้างไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของเคมีไฟฟ้าเราก็จะพูดถึงเรื่องเลขออกซิเดชันการดุลสมการรีดอก disproportionation สะพานเกลือ แผนภาพเซลล์ การเลือกภาชนะเพื่อบรรจุสารละลาย การชุบโลหะด้วยสารละลาย โอ้เยอะสิ่งมาก แต่บอกได้เลยว่าออกสอบชัวร์จ้า นะเฉลยจาก อี พี ที่แล้วเด็กๆทำข้อสอบกันได้ไหม ไปทวนกันนิดนึงก่อนคุณบิ๊กจะเฉลย เพราะว่าคราวที่แล้วเราให้ท่องจำค่า อี ศูนย์ ที่เราควรรู้ว่าเงินทอง แล้วก็มีไฮโดรเจนขั้นก่อน กัว ดีบุก นี้ เล็ก โคตรโคตรสังกะสีมากมากจะดูว่าเรานำเทคนิคการท่องค่า อี ศูนย์ เหล่านี้ มาใช้ในการทำข้อสอบข้อนี้ได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะนะบอกว่านำลวดโลหะ สาม ชนิดคืออลูมิเนียม แมกนีเซียม และก็ดีบุก มาจุ่มลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟตเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ได้ผลการทดลองดังต่อไปนี้ ถ้าคุณบิ๊กบอกเลยว่าจริงๆ ตารางที่ให้มาไม่จำเป็นเลยเด็กๆ สามารถหาคำตอบได้ เพียงแค่ท่องค่า อี ศูนย์ เมื่อกี้ได้ น้องๆ ก็จะตอบได้เลย โจทย์ถามว่าปฏิกิริยาในข้อใดน่าจะเกิดขึ้นได้เอง ไปดูกันค่ะ ข้อกอไก่ สังกะสีที่เป็นสองบวกทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียม แล้วเกิดเป็นโลหะสังกะสี แปลว่าสังกะสีรับอิเล็กตรอนได้ แปลว่าสังกะสี อี ศูนย์ มากกว่าอลูมิเนียม ซึ่งจริงค่ะ เพราะเราท่องแล้วว่านะสังกะสีมากๆ โลหะอื่นๆ มักจะมีค่า อี ศูนย์ ต่ำกว่านั้นลงไปอีก แปลว่าสังกะสีสามารถรับอิเล็กตรอนจากอลูมิเนียมได้จริง ข้อนี้จึงถูกนะคะ ส่วนข้อสองบอกว่าแมกนีเซียมสองบวกซึ่งเป็นสารละลายรับอิเล็กตรอนจากสังกะสี เมื่อกี้เราแอบท่องแล้วว่าสังกะสีมากๆ แปลว่าสังกะสีรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแมกนีเซียม ข้อนี้จึงผิดค่ะ การที่แมกนีเซียมจะมารับอิเล็กตรอนออกจากสังกะสีจึงเกิดขึ้นไม่ได้จริง ข้อขอไข่จึงไม่ถูกต้อง ข้อคอควาย สังกะสีสองบวกซึ่งเป็นสารละลายจะไปแย่งอิเล็กตรอนออกจากโลหะดีบุก เมื่อกี้เราก็ท่องอีกเช่นกันว่ากัวดีบุกนี้เล็กโคตรโคตรสังกะสี โอ้โหดีบุกอยู่สูงกว่าสังกะสีเยอะมากนะจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่โลหะ สังกะสีจะไปแย่งอิเล็กตรอนออกจากดีบุกข้อคอควายจึงผิดเช่นกันข้อนี้ตอบได้เลยค่ะตอบข้อกอไก่เพียงข้อเดียวเลือกคำตอบเป็นข้อที่หนึ่งนะคะแต่สำหรับน้องๆที่อยากดูข้อมูลของตารางเพื่อประกอบการตัดสินใจแบบเดียวกันเลยก็คือนะการทดลองที่หนึ่งเอาโลหะอลูมิเนียมจุ่มในสารละลายสังกะสีซัลเฟตแล้วเกิดปฏิกิริยามีสารสีเทาที่ลวดอลูมิเนียมได้แปลว่าเกิดปฏิกิริยานั่นเองหมายความว่า อี ศูนย์ ของสารละลายสังกะสีมากกว่าของอลูมิเนียมซึ่งตรงกับที่เราท่องไปแล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลในตารางจริงๆเหตุผลเพราะว่าข้อสอบเคมีไฟฟ้าเป็นข้อสอบวิทยาศาสตร์ต้องเป็นความจริงเสมอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใดๆได้ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราสามารถท่องค่า อี ศูนย์ ที่ควรรู้ได้แก่เงิน ทองไฮโดรเจนกัวดีบุกนี้เล็กโคตรโคตรสังกะสีมากๆก็จะทำข้อสอบข้อนี้ได้ภายในแค่สองวินาทีไปดูข้อมูลของการทดลองที่สองค่ะ จุ่มโลหะแมกนีเซียมลงในสังกะสีซัลเฟตอีกแล้วรอบนี้เกิดปฏิกิริยาเกิดสารสีเทาเงินที่ลวดแมกนีเซียมแปลว่าเกิดปฏิกิริยาได้เช่นกันหมายความว่าสารละลายสังกะสีสามารถแย่งรับอิเล็กตรอนจากโลหะแมกนีเซียมก็ถูกต้องสิคะสังกะสีมากๆแปลว่าสังกะสีค่า อี ศูนย์ มากกว่าแมกนีเซียมนั่นเองและการทดลองสุดท้ายซึ่งจุ่มโลหะดีบุกลงในสารละลายสังกะสีซัลเฟตแล้วไม่เกิดปฏิกิริยาก็เพราะว่าเราท่องไปเช่นกันว่าค่า อี ศูนย์ ของดีบุกนั้นสูงกว่าของสังกะสี ถ้าเด็กๆท่องค่า อี ศูนย์ ได้ข้อนี้ก็ฉลุยเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ สำหรับข้อนี้พิจารณาปฏิกิริยาในสารละลายกรดมีสมการให้มายาวเป็นกิโลเลยนะให้ดุลสมการเคมีแบบรีดอกซ์โดยให้หาค่า A B C D E และ F ซึ่งเป็นเลขสัมประสิทธิ์จำนวนเต็มน้อยที่สุดนะที่จะน้อยได้ในการดุลสมการแล้วดูซิว่าข้อใดถูกต้องบอกไปแล้วตอนต้นคลิปว่าการดุลสมการรีดอกซ์เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ออกสอบบ่อยมากทุกปีเจอแน่นอนเพราะฉะนั้นเราไปฝึกดุลสมการรีดอกซ์กัน จากสมการที่ให้มาจะเห็นว่าแมงกานีสเปลี่ยนเลขออกซิเดชันจากบวกเจ็ดเป็นบวกสองแปลว่ามันลดลงห้าในขณะที่ไนโตรเจนเปลี่ยนเลขออกซิเดชันจากบวกสองกลายเป็นบวกห้าไนโตรเจนมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นสามเกี่ยวข้องกับเลขออกซิเดชันอีกแล้วเป็นเนื้อหาสำคัญที่เด็กๆควรมีพื้นฐานติดตัวทีนี้คนลดลดห้าคนเพิ่มเพิ่มสามเราต้องทำให้มันเป็นสมการเคมีสมะแปลว่าเท่าเหมือนสมการคณิตศาสตร์เลยมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางระหว่างซ้ายกับขวาแปลว่าคนลดต้องเท่ากับคนเพิ่มนั่นเองหลักการทริคง่ายๆคนลดลดห้าคนเพิ่มเพิ่มสามทำยังไงดีให้มันเท่ากันคอรนหรมเป็นเท่าไหร่ดีคะห้ากับสามติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกห้ากับสามก็ต้องคอรนหรมต้องเป็นสิบห้านั่นเองแปลว่าคนที่ลดห้าเราต้องคูณสามเข้าไปทั้งสองฝั่งของสมการและคนที่ เพิ่ม สาม จะต้องคูณ ห้า เข้าไปทั้ง สอง ฝั่งของสมการ ที่เหลือเราดุลสมการตามความเหมาะสมนะคะนะหลักการง่ายๆแค่นี้จะทำให้น้องๆสามารถดุลสมการเคมีได้เรียบร้อยละ ตัวอย่างเช่นออกซิเจนเป็นตัวอื่นที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ดุล พบว่าถ้าเราเติมเลข สาม หน้า เอ็ม เอ็น โอ สี่ หนึ่งลบจะมีออกซิเจนอยู่ สิบสอง ตัว มีเลข ห้า หน้า เอ็น โอ แปลว่ามีออกซิเจนอีก ห้า ตัว รวมเบ็ดเสร็จ สิบสอง กับ ห้า ได้ สิบเจ็ด ออกซิเจน ดังนั้นด้านขวาของสมการสมะแปลว่าเท่าค่ะ ดังนั้นต้องมีออกซิเจน สิบเจ็ด ตัวเช่นกัน ไปดูด้านขวามีเลข ห้า อยู่หน้า N O ห้อย สาม หนึ่งลบแปลว่ามีออกซิเจนอยู่แล้ว สิบห้า อะตอม ดังนั้นขาดเพียงแค่ สอง อะตอมจึงเติมเลข สอง หน้าน้ำเพื่อให้มีออกซิเจนครบ สิบเจ็ด เท่ากับด้านซ้าย จากนั้นเราจะไปดูอะตอมไฮโดรเจนกัน มีเลข สอง อยู่หน้าน้ำด้านขวาของสมการเคมี แปลว่ามีไฮโดรเจนรวมทั้งสิ้น สี่ อะตอมค่ะ ดังนั้นเราเติมเลข สี่ หน้า H บวก เราจึงได้เลขสัมประสิทธิ์ดังต่อไปนี้ สาม ห้า สี่ สาม ห้า สอง ตามลำดับนะคะ ดังนั้นไปดูตัวเลือกกันว่าตัวเลือกข้อใดถูกต้อง ข้อหนึ่งบอกว่า B boy เท่ากับสาม เห็นได้ชัดว่า B boy เป็นเลข ห้า ผิดนะคะ ข้อนี้จึงไม่ใช่คำตอบ ข้อสองบอกว่า C cat เป็นเลขสี่ C cat เป็นเลขสี่ จริงค่ะ ติ๊งตอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง แน่นอน ไปดูตัวเลือกอื่นๆกัน ตัวเลือกที่สามบอกว่า D กับ F รวมกันแล้วได้ เจ็ด D เป็นเลขสามและ F เป็นเลขสอง รวมกันได้แค่ห้า ไม่ถึงเจ็ด จึงไม่ใช่คำตอบนั่นเอง ตัวเลือกที่สี่บอกว่า A บวก C เท่ากับ B boy A เป็นสาม C เป็นสี่ รวมกันได้เจ็ด B boy เลขห้าเท่าปะล่ะ ก็ไม่เท่าไงนะ ตัวเลือกที่สี่จึงเป็นตัวเลือกที่ผิดอีกเช่นกัน และตัวเลือกสุดท้ายบอกว่าผลรวมสัมประสิทธิ์รวมทุกตัวเลย หก ตัวได้ สิบแปด จริงไหม สามบวกห้าได้แปด บวกสี่ต่อเป็น สิบสอง บวกสามเป็น สิบห้า บวกห้า เป็น ยี่สิบ แล้วก็บวกสองเป็น ยี่สิบสอง จึงไม่เท่ากับ สิบแปด ข้อนี้เป็นตัวเลือกที่ผิดอีกเช่นกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง นะคะ เป็นไงล่ะ ทำได้ไหมเด็กๆ เราต้องใช้ความรู้เรื่องเลขออกซิเดชันและก็เรื่องของการดุลสมการรีดอกซ์อย่างที่ควิกบอกไปต้นคลิปเลย ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายกัน ข้อนี้ให้ค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานครึ่งเซลล์ของทองแดงกับเงินมา เอ๊ะ คุณคุณไหม ตัวที่เราท่องนั่นเองก็คือเงินทอง ดังนั้นคุณบิ๊กถึงบอกว่าเป็นค่า อี ศูนย์ ของโลหะที่เราควรท่องเพราะออกข้อสอบประจำสม่ำเสมอนี่ข้อสอบปีเดียวกันออกมาไม่รู้กี่ข้อต่อกี่ข้อแปลว่าถ้าเราท่องได้จะเป็นประโยชน์กับเรามากๆ ข้อมูลบอกว่าถ้านำครึ่งเซลล์ที่มีแผ่นทองแดงต่อกับสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตไปต่อกับครึ่งเซลล์แบบที่มีแผ่นเงินจุ่มในสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตถามว่าข้อสรุปใดถูกต้องคุณบิ๊กแทบจะไม่ต้องอ่านเลยเพราะเรารู้ว่าค่า อี ศูนย์ ของเงินมากกว่าทองแดงดังนั้นแปลว่าเงินต้องเกิด reduction และทองแดงต้องเกิด oxidation นั่นเองไปดูว่าข้อสรุปใดถูกต้องตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่า ตัว oxidize คือเงิน เงินเกิดปฏิกิริยา reduction จริง เรียกตัว oxidize จริง แต่คนที่เกิดปฏิกิริยาคือ silver บวกรับอิเล็กตรอน ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงผิด เพราะใช้คำว่า silver ของแข็งผิดตรงนี้เลย ต้องเปลี่ยนเป็น silver บวก เพราะคนจะเกิด reduction ได้ ต้องเป็นโลหะติดประจุบวกแล้วรับอิเล็กตรอนเข้าไปนั่นเอง ตัวเลือกที่ สอง บอกว่ามวลของโลหะ copper จะเพิ่มขึ้น ผิดทันทีเลย เหตุผลเพราะว่าทองแดงเกิดปฏิกิริยา oxidation จ่ายอิเล็กตรอนออก เปลี่ยนจากทองแดงกลายเป็นทองแดง สอง บวก ก็คือโลหะสึกกร่อนนั่นเอง แปลว่ามวลของมันต้องลดลงเรื่อยๆ ข้อนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ผิดเช่นกัน ตัวเลือกที่ สาม บอกว่าแผนภาพเซลล์ เอ๊ะ แผนภาพเซลล์บอกไปแล้วว่าต้นคลิปออกข้อสอบแน่นอนนี่เลย แผนภาพเซลล์เขียนเป็นทองแดง slash slash แล้วก็ silver แปลว่าด้านซ้ายของ slash slash เป็นปฏิกิริยา oxidation ก็คือทองแดงถูกต้อง และ silver เกิดปฏิกิริยา reduction ก็ถูกต้องเช่นกัน เพราะ silver หรือเงินมีค่า อี ศูนย์ มากกว่าทองแดงนั่นเอง ข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบข้อ สาม ค่ะ ส่วนข้อ สี่ ปฏิกิริยารวมบอกว่าทองแดง สอง บวกทำปฏิกิริยากับเงิน เห็นได้ชัดว่าผิดเลย เพราะ ทองแดง สอง บวกจะไปรับอิเล็กตรอนแย่งอิเล็กตรอนมาจากโลหะ silver เกิดขึ้นไม่ได้ เนื่องจากค่า อี ศูนย์ ของเงินมันสูงกว่า สมการนี้จึงเป็นสมการที่ผิดแน่นอน และตัวเลือกสุดท้าย ตัวเลือกที่ ห้า เซลล์ไฟฟ้าที่ได้เป็นเซลล์อิเล็กโทรลิติก มีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่ากับจุดสี่หก จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าน้องๆเอา อี ศูนย์ ตัวมากลบ อี ศูนย์ ตัวน้อย จะได้จุดสี่หก จริงๆ แต่คำที่ผิดคำนี้ไม่ใช่จุดสี่หก ผิดตรงคำว่าเป็นเซลล์อิเล็กโทรลิติก คำนี้ผิดพลาดเลย เพราะอันนี้ถือเป็นเซลล์กัลวานิกสามารถเกิดขึ้นได้เอง อี ศูนย์ มีค่าติดบวก ศูนย์จุดสี่หก เป็นไงล่ะ อย่างที่คุณบิ๊กบอกเลย เนื้อหาที่จะออกสอบออกจริงๆ และถ้าเราท่องค่า อี ศูนย์ โลหะที่ควรรู้ เราก็จะทำข้อสอบข้อนั้นๆได้อย่าง รวดเร็วค่ะ อ่ะทีนี้เรามาทิ้งท้ายกันด้วยคำถามสำหรับ อี พี นี้เรามีคำถามทิ้งท้ายให้ว่าพิจารณาจากสูตรโครงสร้างกขคงต่อไปนี้ มีการระบุการเรียกชื่อของสารประกอบอินทรีย์ให้มา ถามว่าข้อใดถูกต้องตามระบบ ไอ ยู แพค เป็นข้อสอบเก้าสามัญตัวจริง ปี หกสาม ลองดูซิว่าเด็กๆดูกขคงแล้ว สารเคมีตัวใดเรียกชื่อถูกต้องตามระบบ ไอ ยู แพค มีตัวเลือกให้มานะเป็น สอง ตัวเลือก เช่น กข กค ขค ของอ และคงอ แปลว่าถูก สอง ตัว แล้วก็ผิด สอง ตัว คุณบิ๊กจะใช้ข้อสอบตัวนี้เป็นตัวเชื่อมไปยัง อี พี ถัดไป ซึ่งเป็นข้อสอบเรื่องสารประกอบอินทรีย์ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะมาก แต่เรื่องนี้ยากนิดนึง คุณบิ๊กจะมาให้เทคนิคเคล็ดลับในการทำข้อสอบบทยากของเคมีอินทรีย์ให้ง่าย ลองดูนะคะว่าข้อนี้ตอบอะไรแล้วพิมพ์คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้เลย เราจะสุ่มผู้โชคดีนะครับ รับของรางวัลสุดพรีเมียมของเราเช่นเดิมทาดา ใครอยากได้อย่าลืมรีบตอบนะคะ หมดเขต หนึ่ง สัปดาห์ ประกาศผลใน อี พี ถัดไป อย่างที่ครูบิ๊กบอกนะคะ เคมีไฟฟ้าไม่ใช่บทที่ยาก แต่เราต้องอาศัยความเข้าใจ และถ้าเรารู้เทคนิคเคล็ดลับในการทำข้อสอบ เราก็จะทำได้ไวและถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่อยากจะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม สามารถเรียนกับครูบิ๊กได้ที่ We by the Brain ทุกสาขา อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้ครูบิ๊กด้วยนะคะ กดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วพบกับครูบิ๊กได้ใหม่ในเคมั้ยเคมี